ว่าตลอดเวลา ยี่สิบสาม ปีระหว่างที่มีการต่อสู้คดีครับ การเข้าไปจัดการฟื้นฟูธรรมชาติของอ่าวมาหยานะครับ โดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีก็ทำให้อ่าวมาหยาเนี่ยกลับมาฟื้นตัวแล้วก็กลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากครับ แต่อยากจะชวนคุณผู้ชมย้อนภาพกลับไปอ่าวมาหยา ก่อนหน้านี้นะครับรวมไปถึงอ่าวมาหยาในปัจจุบันว่าจะแตกต่างกันยังไงครับ นี่เป็นภาพอ่าวมาหยาที่ได้รับความเสียหายจากการเข้าไปปรับภูมิทัศน์นะครับ เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Beach เมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อนนะครับ ซึ่งก็พบว่าหน้าหาดเนี่ยถูกรถแบ็คโฮเข้าเกลี่ยพื้นที่ แล้วก็มีการตัดต้นไม้ครับ มีการปลูกต้นมะพร้าวนอกเหนือจากธรรมชาติที่มีอยู่ด้วยนะครับ ส่วนนี่เป็นภาพปัจจุบันของอ่าวมาหยาที่ตอนนี้ค่อยๆฟื้นตัวครับ หาดทรายกลับมาขาวละเอียด และไม่มีภาพของเรือจำนวนมากที่จอดจนเต็มหน้าหาด แต่ว่าวันนี้กลับมีแนวปะการังใต้น้ำมากขึ้นครับ โดยเฉพาะในช่วง สาม ปี หก เดือน ซึ่งอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ได้ประกาศปิดอ่าว และฟื้นฟูแนวปะการังหน้าหาดใหม่ครับ รวมไปถึงการวางกฎระเบียบใหม่อีกหลายอย่าง เพื่อที่จะจัดระเบียบอ่าวมาหยาครับ
การฟื้นตัว